เกษตรกรชาวอำเภอพบพระจังหวัดตากนะคะ เร่งปลูกดอกดาวเรือง ไม้มงคลขายเพื่อสร้างเสริมรายได้ และส่งเสริมการท่องเที่ยวในเขตพื้นที่ค่ะ โดยตลอดสองฝั่งทางบริเวณถนนสายพบพระอุ้มผางและที่ไร่ดอกดาวเรืองของนายสุวัฒน์มิ่งตระกูล สมาชิกกลุ่มเกษตรกรผู้ปลูกดอกดาวเรืองหมู่ที่ 6 ตำบลช่องแคบ อำเภอพบพระจังหวัดตากกล่าวว่า ดอกดาวเรืองเป็นดอกไม้มงคลที่สามารถปลูกและตัดขายได้ตลอดทั้งปี ไม่เหมือนกับดอกมะลิที่หน้าหนาวจะไม่มีดอก ส่วนดอกดาวเรืองยิ่งในช่วงเทศกาลจะยิ่งขายดี ปัจจุบันส่งไปขายที่ปากคลองตลาดกรุงเทพมหานคร ราคาจำหน่ายนะคะ ดอกใหญ่เกรด A 1 ดอกราคา 1 บาท 50 สตางค์ ซึ่งหลังจากให้ผลผลิตได้ประมาณ 1 เดือนก็จะต้องเพาะเมล็ดพันธุ์ เพื่อเตรียมดินปลูกใหม่ หลัง 45 วันก็จะให้ผลผลิตตัดจำหน่ายได้ ส่วนปัญหาอุปสรรคของการปลูกก็มีศัตรูพืช แมลง เพลี้ย โรคแป้ง โรคใบเหี่ยว ซึ่งเกิดจากเชื้อราชนิดหนึ่ง การป้องกันกำจัดก็ต้องใช้สารเคมีหรือน้ำส้มควันไม้ป้องกัน และปัจจุบันชาวบ้านส่วนหนึ่งก็ยังนิยมทำการเกษตรผสมผสาน ปลูกพืชผักสวนครัว ผักปลอดสารพิษ อีกส่วนหนึ่งนิยมปลูกไม้ผลกินได้นะคะ อย่างเช่นต้นมะม่วง ละมุด ชมพู่ มะนาว มะละกอ และต้นทุเรียนสายพันธุ์ดี ซึ่งนอกจากนักท่องเที่ยวจะได้แวะชมความงามของไร่ดอกดาวเรือง และไร่ดอกกุหลาบกันแล้ว ยังจะได้เลือกชมอุดหนุนสินค้าทางการเกษตรต่างๆ มากมายทำให้บรรยากาศการซื้อขายการค้าและการท่องเที่ยว ในเขตพื้นที่อำเภอพบพระจังหวัดตาก ดูคึกคัก และกำลังเป็นที่นิยมอยู่ในขณะนี้เป็นอย่างมากค่ะ
นี่เขาเอาเชือกอะไรดึงสายไฟเหรอ
ไร่